สวัสดีวันตรุษจีนนะครับ วันตรุษจีนขอให้ FC ขอให้ลูกค้ารวยๆเฮงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนจีนคนไทยหรือเชื้อชาติไหนก็ขอให้รวยๆเฮงๆนะครับอ่ะวันนี้ส่งรถสวยนะครับเป็น FC หนองบัวลำพูนะครับ ส่งรถสวยรับวันตรุษจีนครับขึ้นวันนี้ส่งวันนี้นะครับ ซื้อด้วยเงินสดๆนะครับ ซื้อด้วยเงินสดๆนะครับ ก็ขอบคุณ FC หนองบัวลำพูมากๆนะครับรถสวยๆขึ้นรถบรรทุกนะครับอ่ะจัดส่งวันนี้เลยนะครับ ขอบคุณ FC หนองบัวลำพูนะครับ ส่วน FC ส่วนลูกค้าท่านไหนนะครับ ยังไม่ได้รถสวยนะครับ ยังไม่ได้รถ ไปใช้งานนะครับ ก็ เอาโปรที่พิเศษวันตรุษจีนไปนะครับ ส่วนลด 10,000 ถึง 50,000 บาทนะครับ ส่วนลด 10,000 ถึง 50,000 บาทนะครับ ก็เอาส่วนลดพิเศษไปเลยนะครับเริ่มต้นจากคันไหนดีนะครับเอาคันนี้เลยก็ได้นะครับ คูโบต้า MU49 MU49 นะครับ คันนี้จำได้ไหมครับ 200 กว่าชั่วโมงนะครับ เสี่ยอ้วนขายอยู่ 600,000 บาท 600,000 บาทนะครับ เสี่ยอ้วนมีส่วนลดวันตรุษจีนให้นะครับ เสี่ยอ้วนมีส่วนลดวันตรุษจีนให้ XX บาทนะครับ 10,000 ถึง 20,000 บาทนะครับ แล้วแต่ระยะทางนะครับดูกันอีกทีนึงนะครับลูกค้าอยากได้ก็ ทักทายเข้ามานะครับ 10,000 ถึง 20,000 บาทนะครับ ส่วนลดมีให้นะครับ มันขึ้นอยู่กับระยะทางที่ต้องส่งลูกค้าด้วยนะครับ เพราะร้านเรา จัดส่งฟรี โอนทะเบียนฟรีนะครับ ใครที่สนใจ MU49 ชั่วโมง 200 กว่านะครับโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ ใครที่อยากได้คูโบต้านะครับ ที่ ถูกกว่าคันเมื่อกี้นะครับ เป็น MU49 เหมือนกัน คันนี้ก็ 420,000 บาทนะครับ คันนี้ก็ 540,000 บาทนะครับ ราคามีส่วนลดให้ทุกคันนะครับ ราคามีส่วนลดให้ทุกคันนะครับ L5018 นะครับ เสี่ยอ้วนมีราคา 420,000นะครับ คันนี้ 440,000นะครับ แล้วก็ 580,000นะครับ แล้วก็ 550,000มีทุกราคานะครับคุณลูกค้า เราก็มาเลือกเอาว่าเราจะเอาเกรดไหน เอาสภาพไหน เอาสวยกริบกริบหรือเอาสวยกลางๆครับกริบกริบก็รับราคาที่แพงขึ้นมาหน่อยนะครับ กลางๆก็ได้ราคาที่ประหยัดลงนะครับFC ก็เข้ามาเลือกเอานะครับ เป็นโปรนะครับ โปรส่วนลดตรุษจีนนะครับ 10,000 ถึง 50,000 บาทนะครับ อันนี้ก็บางคันก็ลดได้เยอะนะครับ บางคนก็บางคันก็ 10,000 บาทนะครับFC เข้าใจนะครับกติกาของเสี่ยอ้วน ส่วนลดมีให้ 100%นะครับ บางคัน 20,000 บางคัน 30,000นะครับ แล้วแต่ต้นทุนของเสี่ยอ้วนนะ เสี่ยอ้วนซื้อมาแพงบางทีก็จำเป็นต้องขายแพงนะครับ แต่ก็มีส่วนลดให้นะครับFC สนใจคันไหนนะครับ อยากได้คันไหนก็โทรมานะครับL4018 นะครับชุดนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่ได้เก็บสีนะครับ อันนี้ขาย 395,000 ก็ ลดไปเลยนะครับ 380,000 บาทนะครับลดไป 15,000นะครับ คันนี้ขายอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเซเว่นดูให้ คันนี้ขายอยู่ 350,000ครับก็ลดไป 10,000นะครับเป็น 4018 นะครับตัวธรรมดานะครับเหลือ 340,000นะ ตัวนี้นะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ395,000 ก็ลดไป 15,000นะครับFC สนใจคันไหนนะครับ อยากได้คันไหนโทรมานะครับเข้ามาเลือกเข้ามาดูกันนะครับ เสียว่ารถเป็นคันๆให้นะครับสำหรับกลุ่มยันมาก็เหมือนกันนะครับ มีส่วนลดให้ 10,000 ถึง 50,000 บาทนะครับ แต่บอกตรงๆเลยนะ ยันมาเราปรับลดราคาไปเยอะแล้วนะครับ 10,000 เป็นส่วนใหญ่นะครับ จากราคาป้ายนะครับ 303,000 340,000 350,000 370,000นะครับเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับ เราปรับราคาลงให้แล้วนะครับ ส่วนลดก็เลยไม่ได้เยอะนะ แต่เราก็จะทำการตรวจเช็คให้นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองอากาศสายพานพัดลมตรวจเช็ครั่วซึมนะครับ เก็บรายละเอียดรวมๆให้นะครับ เก็บรายละเอียดรวมๆให้ลูกค้าพร้อมใช้แน่นอนนะครับ พร้อมใช้แน่นอนนะครับ สีไม่สวยสีไม่เงานะครับ เซลล์อ้วนเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ เอาไปใช้งานกันเลยนะครับ ไม่ต้องเอาไปซ่อมเพิ่มนะครับ สนใจก็ มารับไปดูแลนะครับ คนละคัน2คันนะครับ รับไปดูแลคนละคัน2คันเสียอ้วนมีตังค์อยู่นิดเดียวเองมีตังค์แค่แสนเดียวเองมีตังค์แค่50,000เอง จะรับไปดูแลยังไง รับได้นะครับ เพราะเสียอ้วนขายแบบเงินผ่อนด้วยนะครับ ลูกค้าไม่จำเป็นต้องใช้เงินสดนะครับ ซื้อแบบเงินผ่อนได้นะครับ ซื้อแบบเงินผ่อนได้ ดาวเริ่มต้นที่ 40,000 50,000นะครับ สนใจก็สอบถามรายละเอียดได้นะครับ 0947064430 นะครับ 0947064430 นะครับ สอบถามรายละเอียดได้นะครับ รถก็บางคันก็เก็บงานเรียบร้อยแล้วสวยงามแล้วนะ แต่บางคันก็รอตรวจเช็คนะครับ รอตรวจเช็คก็จอดรอลูกค้ารอ FC อยู่ลูกค้าจองนะลูกค้าบอกว่าต้องเก็บงานอย่างนั้นอย่างนี้ทำให้เรียบร้อยเลยเสียอ้วน จัดการให้นะครับ คันไหนที่เรียบร้อย คันไหนที่ไม่เรียบร้อย ต้องเก็บงานเพิ่ม ก็เดี๋ยวจัดการให้ ก็เอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันนะครับ รถมีให้เลือกเยอะนะ เพิ่งเข้ามาใหม่ก็มี เก็บงานเสร็จก็มีนะครับ ตัว 72 แรงนะครับเจ้า 72 แรงเสียอ้วนมีทั้งหมด 3 คันนะ ขายอยู่ 520,000 บาทครับ จัดโปรให้นะครับ ส่วนลดให้ บางคัน 20,000 บาทนะบางคัน 10,000 บาทนะ ดาวเริ่มต้นที่ 60,000 บาท 50,000 บาท 60,000 บาทนะ ครับ เพราะว่า ก็จะรวมส่วนลดให้นะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ YM 51A YM 57A นะครับ ก็มีส่วนลดให้เหมือนกันคันละ 10,000 บาทนะครับสำหรับตัว YM นะครับ สวยทุกคันนะ เก็บงานให้เก็บรายละเอียดให้นะครับ 0947064430 นะครับ 0947064430 นะครับแทรกเตอร์มือสองเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ ซื้อสดซื้อผ่อนนะครับ ถามกันเข้ามานะครับ ซื้อสดซื้อผ่อนถามกันเข้ามานะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณลูกค้าขอบคุณ FC นะครับ จบคลิปแค่นี้นะครับ <laughs> ถ้าใครฟังคลิปเสี่ยอ้วนก็จะเข้าใจว่าเสี่ยอ้วนเสียงไม่มีเพิ่งหายป่วยนะครับเพิ่งหายป่วยนะครับ ก็ เลยพูดน้อยหน่อย ก็ขอบคุณ FC หนองบัวลำพูนะครับ ขอบคุณ FC 6ท่านใน 2 วันที่ผ่านมานะครับที่ผมจัดส่งนะครับ เสี่ยอ้วนไม่ค่อยสบายไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่าน ที่อุดหนุนนะครับรวยๆเฮงๆนะครับตลอด ตรุษจีนและตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ